สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็ออกไปนากันแล้วค่ะพี่น้อง เตรียมตัวออกไปนากันนะคะ <laughs> ออกไปนาก่อนนะคะ ลอตเตอรี่มาหรือเปล่า ซื้อลอตเตอรี่กันนะซื้อ71 7 1 7เดี๋ยวซื้อลอตเตอรี่ก่อนลอตเตอรี่มาแล้ว แต่ซื้อ 71 กับ61ซื้อ61กับ71เราจะซื้อลอตเตอรี่
ระวังนะจ้า
มีตังค์ไหม
จะไปไหน
ออกไปนาโอ้ย
มีแต่ 18 ล้านเลยจ้า
ทำไมมี ฉันบ่เอาหลายปานนั้น
เอาหลายๆจะได้ถูกหลายๆจ้า
บ่ได้เอาดอกฉันบ่ได้เอาหลายปานนั้นฉันอยากได้อย่างละใบ
<laughs> ตัวใดเลข
71
โอ้จ้า เบิดพอดี
เออ เออมันรวยเกินมีแต่ชุด3ใบ18 ล้าน เจ๊ตุ่มเลยไม่เอา ไปแว้นไปนานะคะ จะเอไปนากันไหม ไปบ่น้องเล่นนี่ <laughs> เอา ไปนาแต่ว่าลืมกับเขา ลืมกับข้าว ลืมกับข้าวพี่น้องลืมกับข้าวเดี๋ยวเอากับข้าวก่อน ลืมกับข้าวไปให้ตา ซื้อกับข้าวเอาไว้แล้วลืม ซื้อกับข้าวไว้แล้วลืม ซื้อ อะไรนะ ปลาส้มกับ อะไรดักแด้ จะไปให้ตา แว้นไปนาค่ะ ถึงแล้วค่ะนา แว่นมานาถึงนาแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ มาถึงเห็นเจ้าของก็ร้องเรียกใส่แล้ววัว <laughs> เห็นเจ้าของก็ร้องเรียกใส่แล้ว ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย แค่กี่นาที โอ้ยเอาแว่นมาหรือเปล่าพี่น้อง เอามาอยู่เนาะ เอาให้มันครบ8 นาทีซะ <laughs> ขอบคุณมากมายค่ะ ซื้อนี่มา ถึงนาแล้ว นี่คือนา บ้านน้องสาวมาอยู่นา ซื้อ ดักแด้ แล้วก็ ปลาส้ม ปลาส้ม ส้มปลาทอด โอ้ย เอาถุงไม่ออก เนี่ย ปลาส้ม จะมาทอดปลาส้มแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน เดี๋ยวไปดูวัวก่อนนะคะพี่น้อง ได้เอาหญ้าให้วัว เอาฟางให้วัวหรือยัง เดี๋ยวจะเอาฟางให้วัวก่อนนะ เดี๋ยวก็ทำกับข้าว เช้าก็เอาฟางให้วัวก่อน โอ้ ไม่ได้เอาฟางให้เหรอ ยังไม่ได้เอาฟางให้เหรอ หืม เขายังไม่ได้เอาฟางให้เหรอ พากันร้องอ่ะ อันนี้ฟางก็มีอยู่นี่ ฟางให้วัวก่อนเด้อพี่น้อง ออกมานาก็เอาฟางให้วัว เอามืดมืดมืด มืดมืดมืด ฟางให้วัวก่อน อ๋อฟางให้วัวก่อนนะคะ จะเปิดน้ำให้วัวก่อน ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สุขสดชื่นสมหวังร่ำรวยนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาค่ะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคน สดชื่นแจ่มใสร่ำรวยกันทุกคนนะคะ